สวัสดีตอนสายๆวันอังคารนะครับ อยู่ที่หน้าบ้านลุงพลครับผม ตอนนี้พี่เสือพาไปก็มาอยู่ที่กกอกได้สองวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่มาอยู่กกอกนะครับ ก็นอนบ้านป้าถอนครับ เอาบรรยากาศตอนนี้ล่าสุดมาให้ดูก็คือร้านค้าฝั่งหน้าบ้านนะฮะ ที่อยู่ในบริเวณ ศาล พ่อปู่ กับเจ้าแม่โสระพีนะครับ ก็ได้ทำการรื้อร้านค้าออกนะครับ โซนนี้ทั้งหมดเลยจะรื้อร้านค้าออกฮะเพื่อไปอยู่ฝั่ง ตรงข้ามนะครับ เรื่องเหตุผลนั้นพี่เสือยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ ว่าทำไมถึงรื้อนะครับ เกี่ยวกับ การที่จะ มีงานในวัน ที่สิบนี้หรือเปล่านะครับ จะได้สะดวก ในการใช้พื้นที่นะครับ แต่เมื่อเช้าผม คุยกับป้าแตนแล้วป้าแตนก็บอกว่า ยังไม่ได้สั่งนะครับ ยังไม่มีการสั่ง ยังไม่มีการบอกอ่ายังไม่ได้มีการบอกว่าให้รื้อให้ย้ายร้านนะครับ
คันแม่นผู้เจ้ามันมาแล้วมันเว้าง่ายอยู่
เนื่องจากวันนี้มันเป็นวันธรรมดาครับ ยังไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ร้านค้าก็เปิดไม่ไม่ครบทุกร้านนะครับ เปิดเป็นบางส่วนนะครับ
นี่ เอาแบบนั้นบ่ดอง
โอ้ยอันนี้
หรือบ่แล้วบ่
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เสือพาไปด้วยนะครับ
คันบ่รับก็เว้าไว้ๆแม่บ่ว่าแนวไหนเขาไปนำ